เรายังพาคุณผู้ชมโคจรสัมผัสสิ่งที่มีอยู่เรียนรู้สิ่งที่ไม่เคยเห็นกันที่เมืองมัณฑะเลย์ประเทศพม่าครับเช้านี้ผมและคุณเตชินท์ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ตีสามกว่าๆสาเหตุที่ต้องตื่นเช้ากันขนาดนี้ก็เพราะว่าต้องพาคุณเตชินท์ไปไหว้พระและชมพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ของคนที่นี่กันครับ
ขณะนี้ครับผมพาคุณผู้ชม เดินเข้ามาซึ่งผมว่า ในชีวิตนี้ ผมก็เพิ่งวันนี้แหละครับ ที่ตื่นมาตั้งแต่ยังไม่ตีสามมาถึงที่วัด
ใช่ครับ
มีเสียงโมโหรีอะไรอย่างงี้นะแล้วก็จะเห็นมีพระสงฆ์เพื่อจะรอรับบิณฑบาตคิดว่าเดี๋ยวคงจะต้องมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลกันเข้ามาเยอะมากๆอย่างแน่นอนแต่พิธีกรรมที่เรากำลังจะพาคุณผู้ชมเข้าไปสัมผัสนั้นเนี่ยเป็นพิธีกรรมเก่าแก่ยาวนานมากว่าหลายพันปี พิธีกรรมที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้จัดได้ว่าเป็นพิธีกรรมที่แปลกที่สุดในชีวิตผมเท่าที่เคยเห็นคือเรามักจะไม่ได้มีพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธรูปมากถึงขนาดนี้
ใช่ครับ ถูกต้องฮะ
แต่สาเหตุที่จะต้องมีพิธีกรรม อันน่าอัศจรรย์เกิดขึ้นเนื่องจากเป็นความเชื่อของคนพม่าที่นี่เมื่อครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าได้เสด็จมาโปรดสัตว์ที่นี่ แล้วก็บอกว่าจะมอบลมหายใจของพระองค์ให้กับพระพุทธรูปองค์นี้หลังจากนั้นเป็นที่มาว่าพระพุทธรูปองค์นี้ก็เหมือนกับเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าแล้วก็มีลมหายใจของพระพุทธเจ้า
มีลมหายใจ
เรียกได้ว่าเป็นพิธีที่สืบทอดต่อกันมาเป็นเวลาหลายร้อยปีเลยทีเดียวครับซึ่งพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นี้จะเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลาประมาณตีสี่ของทุกวันและสำหรับผู้ที่จะเข้าร่วมพิธีจะมีการจัดแบ่งไว้อย่างชัดเจนโดยที่นั่งสำหรับผู้ชายให้อยู่ด้านหน้าใกล้กับพิธีส่วนผู้หญิงนั้นจะต้องอยู่ด้านหลังครับซึ่งการทำพิธีจะมีเจ้าอาวาสของวัดเป็นตัวแทนของพุทธศาสนิกชนชาวพม่าในการประกอบพิธีซึ่งท่านจะต้องดำรงหน้าที่นี้ตลอดชีวิตของการครองสมณเพศเลยทีเดียวครับ
คุณผู้ชมครับศรัทธาและความเชื่อไม่สิ้นสุดจริงๆครับผู้คนต่างหลั่งไหลเดินทางกันเข้ามาที่บริเวณวัดมหาไมมุนีแห่งนี้เพื่อที่จะเข้ามากราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งอยู่ในจิตใจของคนพม่าเขาบอกว่าโดยความศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่สำคัญต่างๆนานาเกี่ยวกับเรื่องของพระพุทธศาสนาของพม่านั้นมีหลักใหญ่ใจความอยู่ห้าอย่างด้วยกัน
ครับผม
เรียกว่าเป็นสิ่งที่เคารพนับถือกันมากๆเลยเริ่มจากพระมหาเจดีย์ชเวดากองซึ่งอยู่ที่ย่างกุ้ง
รู้จัก
ตามมาด้วยพระมหาเจดีย์ชเวซิกองซึ่งอยู่ที่พุกาม
ครับ
ตามมาด้วยพระมหาเจดีย์ชเวมอดอหรือว่าพระธาตุมุเตาและสี่ครับพระธาตุอินแขวนซึ่งอยู่ที่รัฐมอญ
ครับ
ห้า นั่นก็คือสิ่งที่เรานั่งอยู่ในขณะนี้ นี่คือพระมหาไมมุนีอยู่ที่มัณฑะเลย์แห่งนี้นี่เองครับ
ครับผม
คนพม่ามีความเชื่อว่าถ้าเกิดชีวิตหนึ่งได้เกิดมาแล้วก็ได้มาศรัทธาสักการะบูชา ห้าสิ่งสถานที่สำคัญนี้
ครับ
ถือว่าเป็นพรอันประเสริฐของชีวิตแล้ว
เท่าที่ผมทราบมานะครับพระมหาไมมุนีนะครับท่านก็มีอีกหนึ่งชื่อครับก็คือพระเนื้อนิ่มนั่นเองครับอย่างที่ผมสัมผัสนี่นะฮะก็คือเนื้อของท่านเนี่ยนิ่มจริงๆครับแล้วก็เย็นมากๆด้วยนะฮะทุกคนจะเห็นนะครับว่าตัวของท่านนะฮะจะขรุขระนิดนึงเป็นเพราะว่ามีการแปะทองคำเปลวเนี่ยลงไปนะครับหนาถึงสามนิ้วนะฮะเป็นเวลานานมากๆนะฮะเลยทำให้ผิวของท่านนะฮะเลยไม่เรียบนั่นเองนะครับแต่บริเวณใบหน้านี่ก็ยังคงเก็บรักษาไว้เหมือนเดิมนะฮะยังแบบผ่องราศีมากๆเลยครับ
ซึ่งการจะเข้าไปปิดทององค์พระแบบที่คุณเตชินทำอยู่ในขณะนี้จะกระทำได้เฉพาะผู้ชายเท่านั้น ส่วนผู้หญิงจะต้องฝากแผ่นทองคำเปลวให้ผู้ชายไปปิดที่องค์พระแทน เรียกได้ว่าการมาร่วมพิธีกรรมนี้ทำให้น้องเตชินอิ่มอกอิ่มใจมากๆเลยทีเดียว ก็ถือโอกาสส่งผ่านความสุขนี้เป็นของขวัญปีใหม่ให้แก่คุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ และนอกจากนี้ที่ปรึกษาทางด้านการโคจรของเราก็มีคำอวยพรดีๆ มามอบให้แก่คุณผู้ชมทุกท่านเช่นกันครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการสมุทรโคจรทุกท่าน ผมนายแพทย์โชคชัยจารุศิริพิพัฒน์เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขอคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้ผู้ชมทุกท่านสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ทั้งกายและใจสุขภาพดีห่างไกลโรคนั้นสร้างได้ไม่ยากขึ้นอยู่กับตัวของเราเองไม่ว่าจะเป็นการคิดดีทำดีทำจิตใจให้ผ่องใสการออกกำลังกายที่สม่ำเสมอควบคู่ไปกับการรับประทานอาหารที่ถูกต้องรวมไปถึงการตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกปีเพื่อเป็นการป้องกันก่อนที่จะเกิดโรคสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังตลอดทั้งปีสวัสดีครับ
ขอบคุณที่ปรึกษาด้านการโคจรมากครับสำหรับคำแนะนำดีๆเกี่ยวกับสุขภาพ และถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติม หรือมีปัญหาอยากสอบถามที่ปรึกษาด้านการโคจรของเราแล้วล่ะก็ สามารถติดต่อผ่านทาง call center หรือทางเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่นี้นะครับ
เรายังพาคุณผู้ชมโคจรสัมผัสสิ่งที่มีอยู่ เรียนรู้สิ่งที่ไม่เคยเห็นกันที่เมืองมัณฑะเลย์ประเทศพม่าครับ
วันที่ฝนตก ไหลลงที่หน้าตา
เมื่อฝนตกแบบนี้แล้วคุณยังมาร้องเพลงสบายใจเฉิบอีก
มันสบาย
สบายเหรอ
สบาย
สบายเพราะอะไร
สบายแล้วล่ะ โล่งเชียว
โอ้เออพูดถึงการแต่งเนื้อแต่งตัวนี้แต่งกันตั้งแต่เช้ามาแล้ว
ครับ ใช่ฮะสโลงผู้ชายเรียกว่าโลชี
โลชี
อ่าส่วนผ้าถุงของผู้หญิงนะเรียกว่าทะเมง
ทำเองไหนเดินทางมาถึงดาวเทาตรงนี้สักทีหนึ่ง
ครับ
ผมจะพาคุณไปสัมผัสกับเรื่องราวของวิถีชีวิตของผู้คน
และขณะนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาที่บริเวณตลาดเซโชครับ
เซโช
ซึ่งจัดได้ว่าเป็นตลาดที่มีความเก่าแก่ยาวนานเรื่องราวน่าสนใจ
ใช่ เซ
เซคือ
แปลว่าตลาดครับ
เซตลาด
อ่าโชแปลว่าของที่ราคาถูกรวมกันก็เป็น้ตลาดที่มีของราคาถูกขายนั่นเองบ้านเราก็ประมาณโบเบ้อะไรอย่างเงี้ย
โช โอ อ๋อโบเบ้สำเพ็ง
สำเพ็งอ่าอะไรเงี้ยครับอ่าฮะ
อะไรประมาณนี้นั่นเอง ในเมื่อเราแต่งตัวเป็นสโลงแบบนี้ทั้งทีแล้วเราก็ควรจะมีอะไรติดไม้ติดมือเป็นสโลงพม่ากลับบ้านสักเล็กน้อยคุณผู้ชมได้ข้อมูลมาครับบอกว่าการเลือกลายสโลงที่ดูเท่เนี่ยคือต้องเลือกเป็นลายตารางเล็กอยากรู้ราคาครับว่าราคาถ้าบอกว่าเป็นของดีเกรด
อ่า
เอ ของเขาเนี่ยราคาเท่าไหร่
อามาตเทพแล้วเชเท่า โอเค แปดพัน
เราคนไทย
อ่า
ลองเข้าไปออดอ้อนแม่เขาแม่จ๋าขอราคาหน่อยถ้าทำได้ผมซื้อให้คุณสองผืนเอาให้ได้
来来来杯来来杯，别敲杯，敲杯哦，ไม่ได้อ่ะ 敲杯哦，ไม่ได้เหรอ ไม่เหรอไม่เหรอ
เนี่ยกับสโลงสองผืนคนเราทำได้ถึงขนาดนี้คุณผู้ชมลองดู
พี่จ๊อบ ได้ชอบไหมเหรอ
ได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าเขาซื้อมาเนี่ยต้นทุนราคามันสูงแล้วครับพี่
อ๋อ
ผมพยายามอ้อนสุดฤทธิ์เพื่อพี่ชายของผม
คุณผู้ชมครับข่าวดีก็คือสองอันที่อาจจะเป็นของคุณเตชินขณะนี้มันได้แปลเปลี่ยนสภาพไปเป็นของคุณผู้ชมเป็นที่เรียบร้อย
ဒီချစ်သူပရိသတ်တွေနဲ့ပျော်စရာ stage show လေးတစ်ခုပါတချင်လေး
สัปดาห์นี้ไหนๆมาแล้วขออนุญาตเป็นตากล้องด้วยตัวเองนิดนึงครับกับการถ่ายวิดีโอแบบ Full เอช ดี Movie เรื่องความคมชัดนี่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยเรียกว่าจัดเต็มเลยทีเดียว รู้ไหมคุณผู้ชมว่าการที่คนพม่าเนี่ยทำไมถึงป้ายธนาคากันแทบทุกคนเลยทีเดียวสรรพคุณของธนาคาหรือตนาคานั่นก็คือ หนึ่ง ปรับสภาพผิวให้ขาวขึ้นลดฝ้าลดกระลดจุดด่างดำต่างๆนานาที่เกิดขึ้นควบคุมความมันของใบหน้าที่สำคัญลดริ้วรอยที่เกิดขึ้นจากใบหน้า
ทาได้เลย อืมดูสิ ตีนกาเต็มเลยอะ
ว้าย
ကောင်းလေးကြည့်တော့တနာကမလေးပါလားတို့ရှုံးတော့
เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับเราก็ได้เรียนรู้นะฮะวิถีชีวิตของชาวพม่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วและเลยหลังจากนี้ครับผมจะพาทุกคนนะฮะไปทานอาหารพื้นเมืองของชาวพม่าว่าแต่ตอนนี้พี่ชายผม คุณจ๊อบนิธิครับ
ครับ
<laughs> พร้อมหรือยังครับ
ก็แล้วแต่
พูดอะไรให้เต็มปากเต็มคำ
พูดไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ตึง
ขณะนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาที่อีกหนึ่งร้านครับซึ่งร้านนี้ในเรื่องของวิถีชีวิตของเรื่องของการกินสำคัญมากๆว่า
ครับ อ่าฮะอันนี้เขาเรียกโมอินคาครับ
คล้ายๆเส้น
เส้นขนมจีน
เส้นขนมจีนราดด้วยน้ำซุปนะครับซึ่งผสมแกนของก้านกล้วยเพื่อให้รสชาตินั้นกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นอันนี้อะไร
ครับ อันนี้อันนี้เขาเรียกว่ามัลติมัลติมันจะคล้ายๆขนมจีนอยู่ข้างในครับแต่ว่าเส้นจะใหญ่กว่าของของของมันเป็นยำอะครับยำบ้านเขามัลติ
อ่า อ๋อ อ่า รสชาติเป็นไงลองชิมดู อืม
เป็นไง
อร่อย
อร่อยหอมเครื่องเทศไอเนี่ยผงกะหรี่ครับคล้ายผงกะหรี่
จริงอ่ะ
หอมหอม
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับกับเรื่องราวความน่าสนสัมผัสกับสิ่งที่มีอยู่เรียนรู้กับสิ่งที่ไม่เคยเห็นกับที่นี่มัณฑะเลย์ครับ
ครับ
ครับแล้วจากนี้จะพาคุณผู้ชมเดินทางกันต่อแล้วผมจะพาคุณผู้ชมเดินทางไปที่เมืองแห่งดอกไม้เขาว่ากันว่าเป็นเมืองแห่งผู้ดีของประเทศพม่า
ครับ
ความน่าสนใจจะเป็นอย่างไรติดตามชมกันต่อครับสัปดาห์นี้ต้องขอขอบคุณ Quality Express สายการบิน Air Asia อุปกรณ์การเดินทางจากโคลัมเบียสำหรับคืนนี้เราสองคนลาไปก่อนครับนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีครับ
မူရမာယာအကဲပေါ်ရင်ဖြစ်ပြ။